สวัสดีค่ะ ชื่อสุภาพรวงค์ม่าน เป็นครัวเรือนต้นแบบของอำเภอท่าวังผางจังหวัดน่าน ในโครงการโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวัง มีพื้นที่เข้าร่วมโครงการทั้งหมดจำนวน สาม ไร่ มีการขุดปรับพื้นที่โดยใช้แบบมาตรฐานของกรมการพัฒนาชุมชน ในสัดส่วน หนึ่งต่อสาม ของดินทราย ก่อนเข้าร่วมโครงการพื้นที่ตรงนี้เป็นสวนยางพารากับสวนหน่อไม้ค่ะ เป็นพื้นที่ที่แห้งแล้ง เพราะดินไม่ค่อยอุดมสมบูรณ์ เพราะก่อนหน้านี้เคยใช้สารเคมีมาค่ะ ประสบการณ์ที่ได้รับจากการอบรม มีทักษะความรู้เกี่ยวกับหลักเกษตรกรรมธรรมชาติ และเกษตรทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล สามารถนำมาปรับใช้ในพื้นที่ของตนเองได้ และสามารถเผยแพร่ความรู้ให้กับผู้สนใจได้ กิจกรรมที่ดำเนินการในพื้นที่กำลังดำเนินการปรับปรุงดินในพื้นที่ และเตรียมปลูกพืชทางการเกษตรแบบผสมผสาน เลี้ยงปลา เลี้ยงสัตว์ เพื่อใช้ในการบริโภคในครัวเรือน เพื่อที่จะสามารถลดรายจ่ายในชีวิตประจำวัน และเพิ่มรายได้ให้กับตนเองและครอบครัว ความภาคภูมิใจที่เกิดขึ้นกับตัวเอง สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นด้วยกำลังกายกำลังใจ และสองมือคู่นี้ จะทำให้ครอบครัวภูมิใจ และทำให้ตัวดิฉันเองที่ผิดพลาดในอดีต กลับมาใช้ชีวิตโดยมีสติ และจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์ผิดพลาดเหมือนอดีตที่ผ่านมาค่ะ สิ่งที่จะดำเนินการต่อ อยากจะพัฒนาพื้นที่ของตนเองที่ได้รับการสนับสนุนจากกรมการพัฒนาชุมชน ให้สามารถเป็นแบบอย่างให้กับครัวเรือนใกล้เคียง และพร้อมที่จะเป็นแหล่งเรียนรู้แหล่งศึกษาให้กับผู้สนใจค่ะ